เหรียญปิดตามหาลาภปี 2539 หลวงพ่อแลวัดพระทรง ประวัติหลวงพ่อแลที่ตตพโพ หลวงพ่อแลที่ตตพโพแห่งวัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมเข้มขลัง ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงและหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองซึ่งเป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียงของเมืองเพชร นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาอาคมและโหราศาสตร์จากพระอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุวรวิหารและหลวงพ่อโศกวัดปากคลองรวมถึงการสักยันต์จากอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์นี้โดยเฉพาะ ชีวิตของหลวงพ่อแลต้องเผชิญกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อปีพ.ศ. ศาลา 2489 มีโจรปล้นบ้านทำให้โยมมารดาและพี่น้องของท่านเสียชีวิตทั้งหมด ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์และศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติม ก่อนจะกลับมาจำพรรษาที่วัดพระทรงในปีพ.ศ. ศาลา 2498 และเป็นที่พึ่งทางจิตใจแก่สาธุชนมาจนกระทั่งมรณภาพ เหรียญปิดตามหาลาภปี 2539 เหรียญปิดตามหาลาภรุ่นมหามงคลปี 2539 เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากของหลวงพ่อแล การสร้างเหรียญรุ่นนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีเครื่องรางที่ช่วยเสริมโชคลาภ การค้าขายและความเป็นสิริมงคล พุทธคุณของเหรียญ เหรียญปิดตามหาลาภของหลวงพ่อแลมีพุทธคุณเด่นทางด้าน 1. โชคลาภและความมั่งคั่งช่วยส่งเสริมด้านการค้าขายการเจรจาธุรกิจและเสริมทรัพย์ 2. เมตตามหานิยมเพิ่มเสน่ห์เมตตาทำให้ผู้ที่สวมใส่เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง 3. คุ้มครองป้องกันภัยมีอานุภาพด้านแคล้วคลาดป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุและสิ่งไม่ดี 4. อำนาจและบารมีเสริมสร้างความมั่นใจและอำนาจบารมีในการดำเนินชีวิต เหรียญนี้ได้รับการปลุกเสกอย่างเข้มขลังโดยหลวงพ่อแล ซึ่งท่านได้อธิษฐานจิตตามหลักวิชาอาคมที่ท่านสืบทอดมา ทำให้เป็นที่ยอมรับในวงการพระเครื่องว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง สรุป เหรียญปิดตามหาลาภปี 2539 ของหลวงพ่อแลวัดพระทรงนับเป็นวัตถุมงคลที่ทรงพลังทั้งทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยมและการคุ้มครองป้องกันภัยด้วยอาคมของพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมแห่งเมืองเพชรบุรี ผู้ที่มีไว้บูชาต่างเล่าขานถึงประสบการณ์ที่ได้รับ ซึ่งเป็นเหตุให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์และนักสะสมพระเครื่องจำนวนมาก